Hello สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีชมรมคนขี้เมา
เอา
วัยรุ่นคนไหนยังไม่ได้เอาขอเสียงหน่อยเว้ย
ผัดวะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ ใครจะทำเตรียมอุปกรณ์เลย
ไหวหรือเปล่าพี่เอาไหวหรือเปล่าพี่เอาไหวหรือเปล่าพี่ ไหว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 จ้า เตรียมตัวเตรียมตัวเริ่มนี้ นับหนึ่งนับสองเอาหนึ่งสองสามไปอาเก็บส่งมาอยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรเดเราเรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังว่ามันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี้ อาเก็บส่งไม่ได้เอ้ายังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดินเพื่อมาถ่ายแล้วเอาไปลงกลุ่มไลน์เดินไออะจะหาโดนหลอกคอเอาดารอการตายก็ต้องอายเสียดายนั่งนิ่งแล้วก็นั่งทำได้ก็นั่งนิ่งดีกินตรงดีดีให้เขารู้เรามาดีกรีนะว่าจะเปลี่ยนเป็นกันจะรีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นพี่หรือว่าตอนนั้นเป็นพี่ตาดีโอ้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 ตาหรือไม่ดีเก็บส่งมาอยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีเรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะฝุ่นใช่ไหม
ฟังเพลงไปก่อนนะ
มันเป็นเพราะฝุ่นใช่ไหม
จังว่ามันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี้ อาเก็บส่งไม่ได้
โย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 
ต้องใช่ฝุ่นแน่ๆเลย
<laughs> มาจ้า ใครจะทำสตรอเบอรี่นะคะ
ต้องเอาตีนลอยฟ้า เต้นแบบกลางอากาศ เฮ้ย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 จับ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  คนไหนเก็บทรงไม่อยู่ปล่อยออกมาปล่อยออกมาเริ่มนี้ อาเก็บส่งมาอยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีเรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
ว่ามันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี้ อาเก็บส่งไม่ได้อาเก็บอาตรงแล้วไม่ค่อยอยู่แล้วกูก็เมาอยู่ดิมีพลังของดีอาสูบแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่มา ดูไลฟ์สดแล้วก็ย้อนหลังนะคะ วันนี้มาแบบ หน้ามาหน้ามานะ <laughs> เอามาปิดแก้มนิดนึงนะคะ แก้มใหญ่
ชนหัวใจจะวายอาการจะเป็นจะ
เริ่มเลยนะ ใครมาทีหลังย้อนนะคะ
ทำไมมันเมาอย่างนี้
เดี๋ยวเบาเสียงเพลงนิดนึง
สองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีเรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมัน เมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะคุณใช่ไหมมันเป็นเพราะคุณใช่ไหม
เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยนะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ เตรียมกันหรือยัง อันนี้เขาเรียกผ้า สักหลาดนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำสตรอเบอรี่นะคะ พวงกุญแจของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีผ้าสักหลาดนะคะ ผ้าสำหรับทำสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เชือกนะคะ แล้วก็ห่วงนะคะ ห่วงเล็กห่วงใหญ่ใช้ได้หมดนะ อันนี้ผ้าสักหลาดเราจะทำกีบเลี้ยงนะคะ ตรงนี้นะ เราจะตัด2นิ้วคูณ2นิ้วนะคะ เพื่อที่จะทำกีบเลี้ยงนะคะ แบบนี้นะคะ ไปเลยนะ ไม่รอแล้วนะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่ามีงานต้องทำ สวัสดีค่ะ ก่อนทำงานต้องร่าเริงนิดนึงนะคะ ใบนะคะ ใบที่จะทำ เราก็สามารถใช้ได้ทั้ง ผ้าสักหลาดแล้วก็เป็นผ้า คัตตอนทั่วไปนะคะ จะเป็นผ้าลายก็ได้ผ้าพื้นสีเขียวก็ได้นะคะ ง่ายๆนะ เอาที่เราชอบนะคะ ก็มีเข็มสอยนะคะ มีด้ายนะคะ สีเขียวที่เราต้องเตรียมนะคะ แล้วก็เชือกนะ เชือกเนี้ยเราจะใช้ยาว แค่ไหนก็ได้ที่เราต้องการนะคะ ปิดเพลงไปเลยนะคะ พูดแข่งเพลงแล้วมันเหนื่อย <laughs> อ่ะ เชือกนะคะ จะใช้2ขนาดนะคะ สั้นยาวนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าจะเอาพวงเล็กพวงใหญ่นะคะ อันนี้สั้นและยาว เวลาเรา มามัดใส่กันแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สั้นยาว ทำไมแม่สวยขึ้น ขอบคุณค่ะ การพัฒนามันเป็นอะไรที่ต้องพัฒนา <laughs> ห้ามหยุดอยู่กับที่หรือเปล่าคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็มีแพทเทิร์นนะคะ สำหรับคนที่ วาด pattern ไม่เป็นนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ pattern เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็โค้งบนนะคะ วิธีวาด pattern นะคะ มองเห็นไหม มันจะสะท้อนแสงเนาะ 5.5 คูณ 5 ค่ะ ง่ายๆ ตีตารางเลยค่ะ 5.5 คูณ 5 นะคะ 5 เซนนะ 5.5 คูณ 5 เซนนะคะ แล้วก็เอาด้านที่เป็น 5.5 เนี่ยค่ะ วางเป็นสันทบผ้านะคะ วางบนผ้า เราจะเอาหน้าถูกกับหน้าถูกชนกันเนาะ ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ ใครมาดูทีหลังก็ย้อนเอานะคะ เนี่ยนะคะ5คูณ5นะคะ 5.5 คูณ5นะคะ เอาส่วนที่เป็น 5.5 นะคะ วางสันทบผ้านะคะ แล้วเราก็วาด ตามนะคะ เสร็จแล้วเราตัดค่ะ เราจะเย็บส่วนที่เป็น5เซนนะคะ ส่วนที่เป็น5เซนประมาณ 0.5 มิลนะคะ คนที่ไม่มีจักรก็ทำได้นะคะ ใช้มือสอยเอาเลย ด้นด้นด้นง่ายๆ ตัดตามเส้นที่เราวาดนะคะ เพราะว่าแพทเทิร์นเผื่อเย็บแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ ประมาณว่าครึ่งวงกลมอะค่ะ อย่างนี้ แล้วก็พับเข้าไป แล้วเราก็เย็บส่วนที่เป็น สันเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ประมาณ 0.5 มิลนะคะ แบบนี้นะคะ ย้ำหัวท้ายนะคะ กันแตกแล้วเราก็กลับค่ะ อย่าลืมใยนะคะ อุปกรณ์อย่าลืมใยนะ มีใยด้วย ใยสังเคราะห์นะคะ แบบฟูๆเลย ฟ้องๆเลย จะได้สวยๆเนาะ เด้งๆ ใครอยาก ให้มันลูกกลมบล็อกสวยๆแน่นๆ เราก็ยัดไปแน่นๆเลยค่ะ ยัดก้นให้มันแหลมนิดนึง สตรอเบอรี่แม่นะคะ ตอนนี้สุกงอมแล้วค่ะ <laughs> ค่อนข้างงอมนะคะ สีนี้ เสร็จแล้วนะคะ ด้ายที่เราเตรียมต้องเป็นสีเขียวเท่านั้นนะคะ สีที่มันจะ เข้ากับกลีบเลี้ยงนะคะ เพื่อที่เราจะได้สอยครั้งเดียว ร้อยด้ายครั้งเดียวไม่ต้องร้อยหลายสีหลายรอบนะคะ เอาเที่ยเดียวจบเลยไหมคะ จึกๆเที่ยเดียว ไม่ต้องหลายรอบ ง่ายๆพี่น้อง เอาไปแขวนเอาไปห้อยกับอะไรก็ได้นะคะ ความยาวของด้ายก็พอประมาณนะคะ ไม่ต้องยาวมาก ใช้ไม่เยอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ 2 คืบ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็พับริมผ้าเข้าไปนะคะ ประมาณ 0.5 มิลนะคะ แล้วก็ เย็บค่ะ ด้นนะคะ ไปเลยนะคะ โดยรอบนะคะ อาจจะช้าหน่อยเนาะ ขณะที่ เราทำอยู่เราฟังเพลงไปด้วยดีกว่าไหม
อ่ะซื้อมาให้ใหม่ละ งั้นเราขอกระเป๋า
เอาเสียงเบาๆ
คิดหนักเรื่องช็อปขนาดเนี้ย
เมื่อก่อน
ไอ้ไส้ครับผมโจสักกรินครับ
ทำไม่เป็นนะคะอยากทำมากเลย
เอาที่เธอสบายใจก็แล้วกันครับ
ไปแอบดูเขาค่ะ ไปแอบดูว่าเขาทำยังไง
ขออนุญาตนะพี่น้อง
ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็มาลองทำดีกว่า ว่าจะได้เหมือนเขาไหมนะคะ มันก็ได้เนาะ <laughs> มันไม่ได้ยากเลยนะคะมันขึ้นอยู่กับผ้าที่เราใช้นะคะว่าจะเอาสีอะไร ถึงจะดูน่ารัก จริงๆแล้วลายจุดมันก็ได้ทุกสีเนาะสตรอเบอรี่ ดำแดงมันหายากมากเลยอะผ้า มีใครได้ยินเสียงเขาไหมอ่ะ เสียงชัดเจนไหมคะได้ยินไหม ยังยึดด้นไม่เสร็จด้นต่อนะคะ ยังมีอีกหลายรายการนะคะที่จะมา ให้เพื่อนๆ ทำนะคะ เผื่อจะเป็น ไปสร้างรายได้ให้กับหลายๆคนนะคะ ช่วงนี้ ก็จะ บ้านไหนบ้านไหนก็จะระวังระแวดเรื่องโควิดนะคะต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เนี่ยนะคะเย็บเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เราพับเข้าไปนะคะประมาณ 0.5 นะแล้วก็ดึงพอประมาณนะคะเพื่อที่จะยัดใยเข้าไปนะคะ ใยเราจะไม่ทำเป็นก้อนนะคะเราจะทำฟูๆแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย ถ้าเรา อยากให้มันแน่นๆเราก็ยัดเยอะๆนะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนสายนะคะที่เราเตรียมไว้ เนี่ยนะคะ เราจะมาสอดใส่กับกลีบเลี้ยงที่เราตัดไว้นะคะ2 นิ้วคูณ2นิ้วแล้วก็ตัดให้เป็นแฉกแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จะ5แฉก6แฉกก็ตามใจนะคะแล้วก็เจาะรูนะคะตรงกลางเพื่อที่จะสอด เชือกเข้าไปแล้วมัดปมแบบนี้นะคะ ไม่ให้กลีบมันหลุดนะคะสองข้าง ถ้าเรามีห่วงเราก็สอดห่วงได้เลยนะคะ หรือเราจะเอาไว้สอดทีหลังก็ได้ เพราะว่าห่วงเขาจะทำมาแบบว่า ถ้าเป็นห่วงที่สอดทีหลังได้เราก็สอดได้แต่ถ้าเป็นห่วงที่มันสำเร็จไม่มีเกลียวอะค่ะเราก็สอดไปเลย มัดปม สองข้าง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วสตรอเบอรี่ที่เราทำไว้นะคะเอามันยัดเข้าไปเอาปมนี้ยัดนะคะเอากลีบไว้ด้านบน ได้ไม่ต้องตัดนะ ได้ที่เราสอยอะ ยัดเข้าไปแล้วก็ดึง ให้แน่นค่ะ ให้ปมมันอยู่ด้านในของสตรอเบอรี่ แล้วเราก็มัด หมุนหมุนหมุนโดยรอบนะคะแล้วก็มัด สอยมัดติดไม่ให้มันลูดออกมา หลายๆรอบ ช่วงที่เรา ล็อกได้เนี่ยเราต้องล็อกใส่กับเชือกด้วยนะคะกันมันหลุดเนาะแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้วก็ดึงกลีบลงมา แบบนี้นะคะปิดเสร็จแล้วเราก็ สอยตรง กลีบเลี้ยงนะคะมีกี่กลีบเราสอยให้หมดเลยสอยให้เป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่คือสาเหตุที่ใช้ด้ายสีเขียวนะคะทีเดียวจบ แม่ไม่เฟกนะคะแม่ทำได้หมด <laughs> ทำได้หมดถ้าสดชื่น อยากทำอะไรก็จะทำอยู่อย่างนั้นเนี่ยทำจนกว่าจะรู้สึกว่า เออฉันทำสวยแล้วนะฉันทำได้แล้วนะ แล้วฉันก็จะปล่อยนะคะ จะเป็นแบบนั้นนะถ้าอยากทำอะไรก็จะเป็นแบบนั้น พอรู้สึกว่ามันดูดีแล้วมันสวยแล้ว ก็จะไม่ทำละ แต่ถ้ายังแบบ ดูแล้วมันยังไม่สวยเลยอ่ะ ก็จะทำจนกว่าจะสวยนะคะเหมือนหัวใจเมื่อวานเนี้ย ทำจนแบบ คือจนหงุดหงิดน่ะทำไมกูทำไม่สวยสักทีวะอะไรเงี้ย พอสวยแล้วก็สบายใจ จะสอด ย้อนกลับคืนมาตรงเชือกนะคะ เย็บตรงปลายเนี่ยเสียบตรงปลายกลีบเลี้ยงลงไปแล้วก็ย้อนขึ้นมาตรงเชือก เพื่อที่จะล็อกกลีบไว้ไม่ให้มันหลุด1 2 3ของแม่จะประมาณ6กลีบนะนี่แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเสร็จแล้วก็ล็อกได้นะคะ ไม่ให้มันหลุด แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง ง่ายๆค่ะใครอยากทำก็ทำได้เลยนะคะ5.5 คูณ 5ค่ะแพทเทิร์น อยากได้เล็กอยากได้ใหญ่เราสามารถย่อแล้วก็ขยายได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ1อัน1ชิ้นฝั่งนี้สตรอเบอรี่สีส้ม เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเราก็ใช้เป็นสีเขียวนะคะ หรือว่าเราจะส้มทั้งคู่ก็ได้แต่ส้มผ้าหมด เย็บเสร็จแล้วกลับค่ะยัดตูดให้แหลมนิดนึง แล้วก็ทำเหมือนกันนะคะก็จะได้ แบบนี้สตรอเบอรี่ที่น่ารัก ผ้าตรงนี้นะคะใบเนี่ยความยาวของผ้าที่ใช้ก็ประมาณ7นิ้วนะคะ7นิ้วแล้วก็ตัดรูปทรงให้เป็นใบไม้นะคะเว้าๆนิดนึงวิธีตัดง่ายๆเลยนะคะ พับครึ่ง7นิ้วครึ่งพอ เพราะว่าเวลาดึงแล้วมันจะได้ความยาวประมาณนี้ แต่ถ้าใครอยากได้ใบเล็กสั้นแล้วก็ ตัดให้เล็กลงได้ค่ะความยาวก็เหลือ6นิ้ว7นิ้วก็ว่าไปนะคะ วิธีตัดง่ายๆเลยนะคะ พับผ้าสันทบแบบนี้ โค้งให้เป็นรูปใบไม้อะค่ะ เว้าตรงที่เรามัดนิดนึง สองข้าง ตรงที่เรามัดให้มันเล็กๆนิดหนึ่งเวลาเรามัดจะได้มัดง่ายๆแบบนี้ค่ะง่ายๆ มันเป็นผ้าสักหลาดมันไม่ลุ่ยค่ะ ตัดได้เลย แล้วก็จับมัดที่พวงกุญแจแบบนี้ หรือว่าถ้าเป็นผ้า ถ้าเราต้องการเรามีผ้าสีผ้าลายที่เป็นสีเขียวหรือผ้าพื้นอย่างเงี้ยค่ะ ผ้าคัตตอน แล้วก็วาดเป็นรูปใบไม้นะคะ ความกว้างของผ้าก็ประมาณ2นิ้วนะคะ คูณ8เผื่อเย็บแล้วนะคะ วาดลงผ้าแล้วก็เย็บตามค่ะ แล้วก็เว้นช่องกลับนิดนึงนะคะ กลับออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มัด ใส่กับพวงกุญแจได้เลย จับมัดแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ <laughs> ทำใส่กระเป๋า เป็นพวงกุญแจ ทำห้อยน่ารักน่ารักใส่กับกระเป๋านะคะ ถ้าใครจะทำกับกระเป๋าเหรียญก็ง่ายๆเลย สอด เชือกเนี่ยค่ะ ใส่กับหัวซิป แล้วก็ ตัดกลีบเลี้ยงสอดเข้าไปมัดปม เสร็จแล้วก็ทำสตรอเบอรี่ ทำแบบมัดปมแบบคู่แบบนี้นะคะ ใส่หัวซิปแล้วมันจะได้สตรอเบอรี่1ลูกนะคะ ตอนนี้ซิปไม่มีก็เลยทำตัวอย่างไม่ได้ ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ สตรอเบอรี่ของเรานะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดเข้ามาชมนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ไปทำงานก่อนนะทุกคน